โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมข้างหน้า ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ FreeFire กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้เราก็จะมาไต่ rank นะครับก็เหมือนเดิมนะคือผมไปไต่มาก็คือ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับคือ เหลืออีกกี่แต้มนะเหลือประมาณยี่สิบห้าแต้มนะครับก็จะขึ้นแรงแดงเราจะได้ขึ้นหรือเปล่าวันนี้ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับคืออันนี้ผมก็ pre-order pre-order ไอขั้นอันใหม่นะเออ กระทะยังสวย เขาลงตรงเราพอดี รีบหาปืนเพื่อ อย่ารอรี เอ็มกระทะวะ ไอวอเก็บมาให้หมด อย่าให้เสีย เพราะถ้าเหลือเขาจะไปเก็บ คนที่ลงกับเราอยู่ตรงไหน ตอนนี้กระทะเยอะเว้ยตอนนั้นเล่นไม่เห็นมีกระทะ แต่ถ้าผมได้ขั้นแล้วผมก็จะมารีวิวให้ดูนะ ซึ่ง pre-order ไปมันน่าจะได้แค่ชุดตัวผู้หญิง มันไม่น่าจะได้ชุดตัวผู้ชาย เพราะมันจะได้มาห้าสิบขั้นอย่างต่ำ อ๋อคนที่หลงเขาหายจริง ไม่ได้หายเล่นๆคือเราของ พอสู้เขาได้แล้ว แต่เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ มันจะไม่มีกระเป๋าสองให้ เกินไปหรือเปล่า แต่เราไปดูในโดมใหญ่ หวังว่าจะมีสักใบไม่มี ซื้อเอาก็ได้ ตามจริงก็ไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่ แต่จะเอาไปซื้อหมวก แต่หันไปเจอที่อัพเกาะพอดีแล้วก็ไปอัพเลยละกัน คืออยากได้รองเท้าอันเนี้ยถาวรมากเลย ซึ่งไปเปิดมาได้สามวัน กล่องเดียว เพชรหมดพอดี คือไปซื้อค่าไอ้ในไอ้นี่มา ไป pre-order ขั้น แล้วเพชรมันเหลือก็เลยลองไปเปิดดู ได้มาสามวัน คือถ้าเปิดได้ถาวรอะเฮลั่นบ้าน ยิ่งฝัดถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีก คือเปิดได้ยากมาก ซึ่งเพื่อนผมมันการันตีอยู่แล้ว มันเปิดเป็นแบบ พันเพชรมันยังไม่ได้ ได้แต่ของตัวผู้ชาย ถาวร อันนี้เพื่อนผมการันตีจริง เขาเรียกว่ารองเท้าอะไรไม่รู้ ไอ้คนเหลือยี่สิบหกคนละ ลดอย่างไว แต่เราไม่เจอคนสักคนเลย เฮ้ยมีคนในโรงงานเราจะไม่ยุ่งกับเขา หน้าไอเนี่ย หน้าเนี้ยอย่างหลอน หน้าขั้น ขั้นล่าสุด ที่ยังไม่ใช่ขั้นใหม่ เราน่าจะแคมป์ป้อมเดิม คือผมจะลองแคมป์ดูนะ มันจะบวกสักเท่าไหร่กันเชียว ตอนนั้นไม่แคมป์บวกสิบกว่า ตอนนี้แคมป์จะบวกเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนเจอคนกันเลยนะครับก็ ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าไม่เจอคนก็ถ้าวงมันบีบก็วิ่งเข้าวงนะ ระดับฟุกสปะ เจอแล้ว ไม่วิ่งกันอยู่ เบาได้เบาเพื่อ ไม่น่าเปิดจุด ไหนๆเปิดแล้วก็เปิดเลยแล้วกัน ได้หนึ่ง หาย คนยังอยู่ไหนแทงน้ำ ไม่ใช่ท่อ หัว ตาย อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะที่เขาวิ่งลงมาชาร์จ หาไม่เจอ เราอยู่ในวงละ เอ้าโอ้วงบีบไปนู่น น่ะเห็นว่าถ้าแคมป์ป้อมนั้นน่ะคือแคมป์ได้นานดิ ป้อมหน้าเข้าหอนั้น คือมันบีบไปตรงนั้น ป้อมเนี่ยป้อม คือคนแคมป์อะโคตรโชคดี เราต้องเช็คให้ทั่ว เผื่อเขาดัก ดักวงดัก เอ้า มีคนอยู่ข้างบนอะ ใครเขาเปิดโฟโน่ข้างบน แล้วตรงนี้อย่างโล่งอ่ะ เหลืออยู่สี่คน อย่างโล่ง โล่งแจ้งมาก เลยนะ อันนี้เขาจะสะอะ โอ้โห เพื่อนแล้วเองไม่ยิงกัน ข้างหน้าไม่เห็นเหรอตัวส้มๆโอ้โห เกินเพื่อน บางทีเองก็เกินไป เท่าไหร่วะเนี่ย ฆ่าไปสองตัว แต่อยู่ที่สี่นะเออ ถือว่าได้โอ้ไม่แดง บวกสิบเก้าเองโอ้โห อะไรกันครับนี้ เหลือแค่เหลือแค่หกจะเหลือไว้ทำไมเนี่ยโอ้ โอ้โห โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วไว้เจอกันครับคุณดูเดี๋ยวคลิปหน้านะขึ้นแดงให้ได้เลยนะ คือบวกอีกแค่หกนะก็ขึ้นแดงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้าครับไปแล้วไว้เจอกันครับคุณดู โอ้ย อะไรกันครับเนี่ยแค่หกเอง